เพราะอย่างเงี้ยแหละนะฮะ อ่าเนี่ยพอพอจีนกด skill สองนะเกราะมันก็จะหายไปนะฮะ โอเคครับผมก็อยู่กับผม Holyz นะฮะวันนี้เราอยู่ในคอนเทนต์ของหลุมมิตินะฮะจู่โจมมิติที่ทวีปเอลูเนียนั่นเองนะครับ ก็ ก็เพิ่ง reset มาในอาทิตย์นี้นั่นเองนะอาทิตย์ที่แล้วอยู่ที่คาซานนะครับมาวันนี้เรามาจู่โจมมิติเอลูเนียกันนะครับอ่ะมาดูกันก่อนนะว่าบอสทำอะไรได้บ้างแล้วก็ปัญหาที่พบเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอ่ะเริ่ม phase หนึ่ง phase สองเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะเนี่ย phase phase สองก็เป็นเป็น wave monster นะครับ phase หนึ่งก็ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะแล้วก็ทีนี้ phase สามเนี่ยจะยากที่สุดนะแน่นอนนะปัญหามันอยู่ที่ skill นี้นะ Dimension Distortion ตัวนี้นะก็คือเริ่มมาเนี่ยมันจะติดเกราะขึ้นมาเลยนะคือเป็นการสร้างเกราะที่ไม่สามารถถูกปลดออกได้นะครับและจะเป็นอมตะด้วยนะในขณะที่มีเกราะอยู่นะ อ่ะทีนี้วิธีที่จะทำให้เกราะหายไปเนี่ยก็คือลด เอช พี ของบอสลง ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยใช้ เอฟเฟกที่ไม่สนเอฟเฟกลดความเสียหายนั่นเองนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้แหละที่จะเป็นปัญหากับเรานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูมาดู monster กันก่อนนะว่า ไอ้ monster ตัวไหนเนี่ยทำแบบนี้ได้บ้างนะครับ ก็ นี่ฮะไม่สนเอฟเฟกลดความเสียหายเนี่ยก็จะมีพวกอ่าจะมีส อ่า skill หนึ่งของพวกนายพรานเนี่ยไอไอตัวนายพรานตัวแรกนะครับ skill หนึ่งนะไม่ไม่สนเอฟเฟกลดความเสียหายนะครับ แล้ว skill Justice ของ ดี เค นะฮะ ดี เค ไฟ ดี เค น้ำ ดี เค แสง skill หนึ่งของ sniper ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ฮะค้อนไฟนะไอออนนะครับที่ที่เพิ่งมี Awake สองในใน patch นี้นะครับ ก็ก็มาจาก passive ตัวนี้นะทำให้ไม่สนเอฟเฟกลดความเสียหายทุกประเภทในทุก skill เลยนะครับ อ่าก็สามารถแต่ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีคนทำหรือยังนะ ผมก็ยังไม่ได้ทำนะครับ อ่าแล้วก็ที่เหลือก็จะน่าจะเป็นอ่าเป็น skill สองของ Phantom Thief ไฟลมมืดนะครับ แล้วก็ Cowgirl มืดแล้วก็กุยมืดนั่นเองนะครับอ่าประมาณนี้นะสำหรับตัวที่แบบมันน่าเอามาใช้นะ อ่าซึ่งแน่นอนว่าผมเลือกเป็น Phantom Thief ไฟเอามาใช้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูทีมที่ใช้ฟาร์มกันนะฮะ อ่ะ ก็ phase แรกนะครับ อันนี้มัน สำหรับผมนะ phase แรกมันไม่ได้มีอะไรมากนะ ก็เป็นเงื่อนไข monster ธาตุเดียวกันนะครับ ผมใช้ตัวนี้ผมใช้พริเลียนะครับ หรือว่าฮาร์ปี้มืดอ่าฮาร์ปี้ล่มนะครับ ในการในการทำเกราะแตกนะ ซึ่ง skill ของฮาร์ปี้ลมเนี่ยมัน มันเกราะแตกได้ทั้งสาม skill เลยนะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องสนใจนะว่า เอ ไอ จะใช้ skill ไหนนะครับ ก็ จะทำเกราะแตกได้ค่อนข้างชัวร์อยู่แล้วนะสำหรับตัวฮาร์ปี้ลมนะครับ อ่าแล้วก็มีเนี่ยมีอีฟิตลมนะครับ มีกริฟฟอนลม แล้วก็ โทเทมลมแล้วก็โฮมุนลมนะครับ ก็ มีตัวที่ที่ทำ damage ได้ สาม ตัวนะครับ ก็เป็น อ่าเป็น อีฟิตลมกริฟฟอนลม แล้วก็โฮมุนลมนะครับ ส่วน ฮาปี้ลมเนี่ยเป็นกึ่ง damage กึ่ง debuff นะก็คือไม่ได้ทำ damage สุดนะ แต่ว่าก็มี damage ด้วยในกลางๆนะฮะแล้วก็ แล้วก็โทเทมลมเนี่ยก็เป็น sup เลยนะ เป็นเป็น sup ที่คอย buff ดาบคอยที่จะ heal ให้เพื่อนนะครับอ่าอันนี้ก็คือ phase แรกไม่ได้มีอะไรมากนะครับอ่าทีนี้ phase ที่สองนะครับก็ เอา Fairy Queen เนี่ยมา มา buff ปีก buff ดาบให้กับสี่ตัวที่เหลือนะครับ แล้วก็ ที่เหลือก็คือเป็นเนี่ยเป็นจีน่ากับซิงค์นะครับ ซึ่ง สอง ตัวนี้เนี่ย เท่าที่ผมลองมานะ เอ ไอ เนี่ย โอกาสสูงนะที่ที่จะกด skill สามนะครับ เพราะว่า ถ้าถ้าเกิดว่ามี cooldown นะโอกาสที่จะกด skill สามเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะ เท่าที่ลองมานะครับ ก็เลย ก็เลยกลายเป็นตัวเคลียร์ monster ที่ค่อนข้างดีนะฮะก็จริงๆก็สองตัวนี้ก็ใช้ฟาร์มอยู่ด้วยนะในในโถง ในป้อมปราการเหล็กนะฮะที่ที่ฟาร์ม artifact ธาตุนะครับสองตัวนี้ผมก็ใช้อยู่นะฮะแล้วก็ที่เหลือก็เป็นอิคารุกับราออกนะครับที่คอยเก็บกวาดที่เหลือนั่นเองนะครับอินุน้ำอินุไฟนะครับอ่ะอันนี้ก็ phase สองไม่มีอะไรมากแล้วก็หาตัวมากวาดกวาดมอนก็สามารถผ่านได้แล้วนะครับอ่ะทีนี้ phase ที่สามนะฮะ phase ที่สามก็คือไม่มีเงื่อนไขนะครับ เราใส่ตัวอะไรก็ได้นะ ก็เป็นวีโรมอสนะครับ ตัวแรกวีโรมอสนะเป็นตัวที่ดีมากอยู่แล้วนะ เพราะว่า มันมันมีแบบมัน skill อ่ะมันมีทั้งเกราะแตกสาม turn มีแบบมีพิษเต็มไปหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นก็วีโรมอสนี่แหละฮะที่จะคอยแก้ debuff พวกนี้ให้กับเรานะฮะแล้วก็คอยลดเกรดตัวเสาข้างๆด้วยนะครับ แล้วก็มี มีแวมไฟนะครับ เอาไว้เร่งเกรดให้เพื่อนนะอันนี้ก็เป็นแวมไฟสาย damage ที่ใช้ที่ใช้ฟาร์มมังกรปกติเลยนะครับ แล้วก็ werewolf น้ำกัน cri นะครับกัน cri ทำเกราะแตกแล้วก็ buff speed นะครับส่วนห้าม heal ก็ไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับ แล้วก็ตัว buff ดาบหนึ่งตัวนะนี้ผมก็ใช้จินน้ำนะครับ จะได้แบบ จินน้ำจะได้แบบมี skill สองช่วยเกราะแตกมี skill หนึ่งหักดาบด้วยนะครับ ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับจีนหรือว่า Phantom Thief ไฟตัวนี้นะครับ เป็นเป็นตัวที่จะทำลายเกราะของบอสที่เป็นปัญหากับเรานั่นเองนะครับ ด้วยด้วย skill สองนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย damage แรงอยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรวมกันแต่ละตัวครับในแต่ละตัวกันเลยนะครับอาคามามี่นะครับอีฟิตลมนะครับ อันนี้ผมใส่เป็น ก็ผสมผสมไปนะ rate focus นะครับ ก็ ก็ให้มันมีแม่นด้วยนะแม่นยี่สิบนะฮะก็ ก็เลยแล้วพอดีมันมัน mix rune มาได้แล้วมันแบบโอเคอ่ะมันโอเคนะฮะ อ่ะเดี๋ยวอันนี้แปลงได้อีกช่องหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยแปลงแล้วกันนะฮะ อ่ะก็พอพอดี mix rune แล้วมันแบบค่อนข้างโอเค ก็เลยใส่ชุดนี้นะครับอ่ะก็เป็น Rate Focus นะครับ Attack Crit Damage Attack นั่นเองนะตัวนี้ก็ผมใช้ฟาร์ม golem ด้วยนะครับ อ่าเบอร์นาร์ดนะครับหรือว่ากริฟฟอนลมอันนี้ก็เป็น Swift Focus เลยนะเป็น Speed Crit Dam แล้วก็ Attack นะอ่ะก็ก็คือเป็นตัวที่สามารถ sup ได้ด้วย แล้วก็ debuff ได้ แล้วก็ skill หนึ่งก็เป็น damage ด้วยนะครับพริเลียนะครับนาปี้ลมนะจริงๆ อันนี้ยังยังไม่ดีที่สุดนะ จริงๆ ผมอยากเปลี่ยน สอง เม็ดเนี่ยเป็น rune fight นะครับ แต่ว่ายังหาไม่ได้นะ จริงๆ ก็ควรจะเป็น rune fight สามช่องนะครับ ที่ที่เป็น damage แล้วก็ออกตัวแรกนะอันนี้ผมใส่เป็นอ่าผมใส่เป็น speed crit damage นะครับ แล้วก็ ช่อง หก เป็น เอ ที เค นะฮะถ้าใครทำ ถ้าใครทำแม่นได้น้อยนะครับ อาจจะใส่ช่อง หก เป็นแม่นยำก็ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย มันสามารถเกราะแตกได้ทุก skill นะครับ แล้วเราก็ทำแม่นเยอะๆ เพื่อความชัวร์ในการเกราะแตกนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นก็คือเป็นกึ่ง debuff กึ่ง damage นะครับ ก็คือเกราะแตกได้ด้วยทำ damage ได้ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวที่ใช้ฟาร์มได้ดีมากๆอีกตัวหนึ่งนะสำหรับพรีเลียนะครับ ตัวต่อไปนะครับไลลี่นะฮะโทเทมลมก็อันนี้ก็เป็นตัวที่ใช้ในการ guild war หรืออะไรปกติเลยนะ Violent Build นะครับ Speed เอช พี เอช พี นะก็ เอช พี Defense Speed แล้วก็ Resistance นะ แล้วก็แม่นศูนย์นะครับสำหรับตัวไรลี่นะครับ และสุดท้ายนะครับ โฮมุลล่มนะครับ จริงๆเป็นตัวอื่นก็ได้นะ อาจจะเป็นแบบ ตัว damage ธาตุลม ตัว damage เดี่ยวธาตุลมอื่นๆก็ได้นะ ในกรณีที่แบบใช้ธาตุลมเหมือนผมนะ ก็ อันนี้ก็เป็น rate กับมั่วๆนะครับ เป็น Attack Crit Damage Attack นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือสำหรับ phase แรกนะครับอ่ะ phase ที่สองนะครับ อันนี้เป็น Violent Revenge นะครับ เป็น Speed เอช พี เอช พี นะครับ อันนี้ก็ ไม่ได้ใช้เยอะละเดี๋ยวนี้ แต่ก็ยังใส่ rune ไว้นะครับ อ่ะประมาณนี้เลยนะ ไม่มีอะไรมากสำหรับ Fairy Queen นะครับ จีน่านะครับ อันนี้เป็น rate กับ rate นะครับ cri ร้อยนะครับ Attack Crit Damage Attack นะครับ ใส่ใส่แรงเต็มที่ได้เลยนะครับ ก็ แล้วก็ Artifact ก็เป็นนี่ Artifact Crit Damage skill สามนะครับ เพราะว่าตัวจีน่าเนี่ย โอกาสใช้ โอกาสใช้ skill สามเนี่ยค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ skill สามเนี่ยแรงแรงอยู่นะฮะก็ ก็หลักๆก็เอาไปใช้ฟาร์มป้อมปราการเหล็กด้วยนะครับ ตัวต่อไปนะครับอิคารุนะครับ อันนี้ก็ ไม่ได้แก้อะไรนะ เป็นกาสองชุดแล้วก็ไฟหนึ่งชุดนะครับ อันนี้ก็เป็น def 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 นะฮะอืมเป็น def สามช่องนะฮะก็ เอาแค่เอา defense เนี่ย defense เอาแค่พอลาก สาม ตัวนะครับ แล้วก็ที่เหลืออัด attack เข้าไป อัด crit rate เข้าไปนะครับ แล้วก็อัดแม่น อัด crit damage แล้วก็อัด speed เข้าไปนะครับ โอเคฮะ ตัวที่ สี่ นะครับซิงนะฮะ อันนี้เป็นการ์ดสองชุดกับ blade หนึ่งชุดนะครับ อันนี้เป็น Defense Crit Damage Defense นะครับ ก็ แน่นอนว่าอัด rune ไปเยอะพอสมควรนะ เพื่อเอาไปฟาร์มป้อมปราการเหล็กกับไอตัวแม่มดมืดนะครับ ส่วน Artifact นะครับเนี่ยใส่ additional damage by speed by def by เอช พี หรืออะไรก็ได้แล้วแต่เราหาได้นะครับ แล้วก็ อาจจะมีพวกตีลมเสริมเข้าไปนะฮะ ส่วนฝั่งขวาก็ crit damage skill สาม หรือว่าพวก additional damage อะไรเงี้ย ก็ใส่ใส่เข้าไปได้หมดเลยนะฮะ ให้มันแบบ เอาง่ายๆที่ให้ที่มันเป็น artifact damage นะ สามารถใส่ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ส่วน stat นะครับ ลง defense ลง crit rate แล้วก็ crit damage แล้วก็ติดแม่นเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า เราจำเป็นต้องใช้ สกิลสกิลของคอนมืดหลัง หลัง awake สองมาเนี่ย มัน มันสามารถทำ block buff ได้ทุกสกิลเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแม่นยำก็ค่อนข้างที่จะจำเป็นเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้นะครับฉะนั้นต้องต้องมีค่าแม่นยำด้วยนะ นอกจากการทำ damage นะครับ อ่าแล้วก็สุดท้ายนะครับราออกนะครับอีนุไฟนะครับ อันนี้ก็ ไม่ได้แก้อะไรนะ เป็น เป็นตัวที่ใช้ฟาร์ม Necropolis อยู่แล้วนะครับ เป็น Violence กับ Will นะครับ Attack Crit Damage Attack นั่นเองนะครับ ก็ อัด crit rate เข้าไปเยอะๆนะครับ crit rate crit damage Attack เยอะๆนะส่วนอย่างอื่นก็ไม่ต้องเยอะมากนะครับ แล้วก็ติดแม่นเอาไว้นิดหน่อยนะสิบยี่สิบอย่างเงี้ยให้มันให้มันข่วน skill หนึ่งแล้วก็เกราะแตกนั่นเองนะครับ โอเค มาดู monster ใน phase ที่ สาม กันนะครับวีโรมอสนะครับ เป็น Swift กับโฟกัสนะครับ อันนี้เป็นอ่านี้เป็น speed crit dam แล้วก็ เอช พี นั่นเองนะครับ เป็น ก็เป็นแบบแบบ Swift อันนี้ผมเอาไปใช้ลงหอด้วยนะครับ ก็เลยทำทำ stat ไว้อย่างนี้นะ ให้มันออกตัวแรกนะครับ อ่าก็เป็น เป็น Swift Focus นะครับมีมี speed มี crit rate crit damage แล้วก็แม่นเยอะๆด้วยนะครับ ก็ส่วน artifact นะครับ artifact ก็ อ่าเป็น artifact ตีธาตุนะครับ ก็อันนี้แล้วแต่เราหาได้นะ artifact ตีธาตุตีน้ำตีไฟได้หมดนะแล้วแต่ว่าเราใช้ฟาร์มมังกรใช้ฟาร์ม golem อะไรเงี้ยเราก็ใส่ artifact ตีธาตุเข้าไปนะครับ ส่วนฝั่งขวานะฮะ crit damage skill สองนั่นเองนะครับ เน้นไปที่ crit damage skill สองนะ ส่วน ส่วน op อื่นเนี่ยก็แล้วแต่เราหาได้นะครับ ตัวต่อไปนะครับ Verdi Hill แวมไฟอันนี้เป็นตัวที่ใช้เป็นตัว rate blade ที่ใช้ฟาร์มปกติเลยนะก็ก็ Attack Crit Damage Attack นะครับ อันนี้ก็ปกตินะแวมไฟก็น่าจะมีกันทุกคนอยู่แล้วนะสำหรับแวมไฟที่เป็นสายฟาร์มนะครับ วิกเกอร์นะครับ werewolf น้ำอันนี้เป็นตัวที่ใช้ war อยู่แล้วนะ อันนี้ผมก็เอามาทำเกราะแตกเอามา buff speed มา heal buff กัน crit อะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นอันนี้เป็น speed speed เอช พี เอช พี นะครับอ่ะก็ speed เยอะๆเลือดเยอะๆนะครับ แล้วก็ติดแม่นเอาไว้นะฮะ อันนี้ไม่ได้ซีเรียสนะฮูปน้ำนะฮะเอาเอามา save เฉยๆนะฮะ อ่ะ ตัวบัสเตดนะครับกินน้ำอันนี้ก็ ปกติเลย เป็นตัวเปิดปกติเลยนะอันนี้เป็น swift นะเป็น swift มั่วนะฮะก็ ก็เป็นตัวเปิดปกติแหละ ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากให้มัน บอกตัวแรกของทีมก็พอนะครับอ่ะสุดท้ายนะครับจีนหรือว่า Phantom Thief ไฟนะครับซึ่งซึ่งเป็นตัว key ของของ phase นี้นะครับ ก็ อันนี้เป็น Great Blade นะครับ crit rate ทำแค่ เจ็ดสิบ ก็พอนะ เพราะว่า skill หนึ่งนี่ skill หนึ่งมีโบนัส critical สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ skill สองก็มีโบนัส critical สามสิบเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นตัว Phantom Thief ไฟเนี่ยทำ crit rate เจ็ดสิบ ก็พอนะครับ ที่เหลือไปลงอะไรบ้างนะครับ ลง เอช พี ลง ลง speed ลง แล้วก็ลง crit damage ได้เลยนะครับ เอช พี Attack Speed Crit Damage ลงแค่สี่ค่านี้ก็พอนะครับ ส่วนต้านกับแม่นไม่ต้องมีเลยนะครับ โอเคครับประมาณนี้นะส่วน Artifact ก็อาจจะเป็นอันนี้ไม่ค่อยดีนะ ผมใส่ใส่ไปก่อนนะ อาจจะเป็นพวก Artifact ตีลมนะครับ หรือว่าเราก็ฝั่งขวานะเป็น Artifact Crit Damage Skill สองนั่นเองนะครับผม โอเค ประมาณนี้เลยนะสำหรับทีมแล้วก็ rune ที่ใช้นะอ่ะเดี๋ยวเรา ไปดู เดี๋ยวเราฟาร์มกันสักรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะ กดให้มันฟาร์มรอบเดียวนี่แหละ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูกันนะฮะ เนี่ย phase หนึ่งมันไม่ได้มีอะไรมากนะ เรา เราแบบหาทีมที่แบบว่าเป็น damage เดี่ยวแรงๆอ่ะ แล้วเราก็ตีอัดๆไปนะฮะ อ่าจะเห็นว่ากริฟฟอนลมก็เป็น damage ได้ด้วยนะฮะ โอเคครับ phase แรกผ่านไปนะครับ phase สอง buff ปุ๊บนี่เราก็สาดสาดเข้าไปนะฮะ อย่างที่บอกนะสองตัวนี้โอกาสใช้ skill สามเนี่ยค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะฮะ อืม ปึ๊บเรียบร้อยฮะอ่ามาถึง phase ที่สามนะฮะ อ่าจิน buff นะฮะ ปัญหาของ phase ที่สามเนี่ยก็คือบางทีตัว Phantom Thief ไฟอ่ะหรือว่าไอตัวจีนอ่ะ มันไม่ค่อยกด skill สองนะบางทีผมนั่งดูอ่ะบางทีมันก็กดแต่ skill หนึ่งกดแต่ skill หนึ่งอยู่อย่างนั้นอ่ะ เนี่ยเห็นปะเนี่ยไม่กด skill สองนะฮะบางทีมันก็อาจจะทำให้แบบเราเสียเวลาได้นะก็คือหลักๆเวลาแกว่งอ่ะก็เพราะอย่างเงี้ยแหละนะฮะ อ่าเนี่ยพอพอจีนกด skill สองนะเกราะมันก็จะหายไปนะฮะ ก็ damage ประมาณเจ็ดหมื่นนะก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเราก็จะมี วีโรมอสเนี่ยคอยล้าง debuff ให้เรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวนะเราไม่ต้องกลัวพิษไม่ต้องกลัวเกราะแตกนะครับกลัวแค่ไอตัว ไอตัวจีนอ่ะมันไม่กด skill สองก็พอนะไอ ไอสาเหตุที่มันจะทำให้เราช้าเนี่ยหลักๆมันเนี่ยไม่กดนะเพราะว่า cooldown มันแค่สองเองนะฮะ อ่าเพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับทีมที่ใช้ฟาร์มนะอันนี้อันนี้ค่อนข้าง safe นะก็คือแบบ ก็คือแบบโอกาสตายน้อยนะครับอ่านี่ฮะสไปวิสิตปุ๊บ แล้วเราก็อัดได้เลยนะฮะ นะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะตายแล้ว ปึ๊บ อ่า เดี๋ยวมาดูซิเวลาเท่าไหร่นะสองนาทีป่ะเนี่ย โอเคแล้วสองนาทีนะ ก็สำหรับทีมนี้นะผมฟาร์มได้เร็วสุดนาทีครึ่งนะครับก็อย่างที่บอกครับมันอยู่ที่ไอจีนอ่ะมันจะกด skill สองหรือเปล่านะ เพราะว่าบางทีอ่ะถ้ามันไม่กด skill สองอ่ะบางทีก็อาจจะล่อไปเกือบสามนาทีเนี่ยก็มีนะแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณนาทีสี่สิบวิถึงสองนาทีนะครับก็ถือว่า ค่อนข้างโอเคนะสำหรับ การฟาร์มในคอนเทนต์นี้นะเพราะว่าไอ้ไฟฟ้าส้มเนี่ยมันจำกัดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องทำให้มันเป็นแบบ speedrun แบบเต็มที่ก็ได้นะครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับ จู่โจมมิติเอลลูเนียในอาทิตย์นี้นะครับแล้วเดี๋ยวสำหรับคอนเทนต์นี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับผมสวัสดีครับ